ท่านประธานครับ คนที่เคยอุปการะท่านตอนเด็กๆ พักอยู่ที่บ้านหลังนี้ครับ และอาศัยการเก็บของเก่าขายเพื่อประทังชีวิตครับ
ตัวเองก็ลำบากมากพออยู่แล้วอะ ยังมีน้ำใจอุปการะคนอื่นอีก เอารถไปจอดไกลๆนะ แล้วอย่าออกนอกหน้าเกินล่ะ
ครับ
นี่พี่แป๊ะ หลานของพี่อ่ะก็ใกล้จะแต่งงานแล้วนะ ทำไมไม่เห็นพี่จะทำอะไรเลย
ก็พี่ไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน ไม่มีเงินแล้วพี่เอาเงินที่ไหนอะไปอุปการะเด็กตั้งเยอะแยะ ฉันว่าพี่ไม่อยากให้ซะมากกว่า
นี่เปิ้ล จะต้องให้พูดอีกกี่รอบฮะ ถ้าพี่มีพี่ก็ให้เธอแล้วสิ แต่พี่ไม่มี
พี่ไม่มีเงินใช่ไหม งั้นพี่ก็เอาบ้านหลังเนี้ยไปขายสิ ก็คงจะได้หลายแสนอะ แล้วพี่ก็ย้ายมาอยู่กับฉันที่บ้าน จะได้ดูแลกันไง
แต่ว่า
นี่พี่อย่าลืมสิ พี่เองอะก็ไม่มีลูกไม่มีเมีย แล้วต่อไปอะ ถ้าพี่ไม่พึ่งลูกชายฉันอะแล้วพี่จะไปพึ่งใคร
ยังมีผมไงครับ
เธอเป็นใครเนี่ย
ลุงแป๊ะ ผมกลับมาหาแล้วนะ
คือ
จำผมไม่ได้เหรอครับ เมื่อ10 ปีที่แล้วคุณลุงได้อุปการะเด็กที่ชื่อว่า อติเทพ
อติ อติใช่ไหมเนี่ย คือ
ในที่สุด ผมก็ได้เจอลุงแป๊ะสักทีนะครับ
อ๋อ ฉันก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็คือ คนจนที่ถูกอุปการะนี่เอง
ลุงแป๊ะ ถ้าวันนั้นผมไม่เจอลุงแป๊ะ ผมก็คงไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ ที่ผมกลับมาวันนี้เนี่ย ผมอยากจะมาตอบแทนบุญคุณครับ
ไม่ต้องหรอกลูก แค่เห็นอติเจริญก้าวหน้าในทุกๆเรื่องเนี่ยก็ถือเป็นการตอบแทนบุญคุณลุงแล้ว
ไม่ได้ครับลุง ผมซื้อบ้านหลังใหม่ ในเมืองให้กับคุณลุงด้วยนะ ชีวิตคุณลุงต่อจากนี้ไปเนี่ย ผมจะดูแลเองครับ
ไม่ใช่ลูกแท้ๆ ไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน แต่กลับจะมาซื้อบ้านให้เนี่ยนะ พี่แป๊ะ พี่ต้องคิดให้ดีๆนะ ระวังนะ เงินที่พี่เก็บจะเอาไว้ใช้ตอนแก่ จะโดนหลอกจะหมดนะ
อติไม่ใช่คนแบบนั้น
ลุงแป๊ะครับ นี่เป็นกุญแจของบ้านหลังใหม่ที่ผมซื้อให้ในเมืองนะครับ บ้านหลังนั้นมีสวน ลุงแป๊ะสามารถปลูกผัก ปลูกผลไม้ได้ด้วยนะครับ
แต่ว่ามันแพงเกินไปอ่ะลุงรับไว้ไม่ได้หรอก
ทำไมไม่รับล่ะ ถ้าตอนนั้นอ่ะพี่ไม่อุปการะมันนะตอนเนี้ยมันก็ไม่มีเงินมาซื้อบ้านหลังนี้หรอก พี่โง่หรือเปล่าเนี่ยรับไว้สิ
ลุงแป๊ะ รับไว้เถอะนะครับ
แต่ว่า
โอ้ยเขาบอกให้รับก็รับไปสิลีลาอยู่ได้ <laughs> ว่าแต่พี่แป๊ะ ฉันน่ะคิดว่าฉันจะไม่เก็บซองพี่แล้วล่ะแต่ว่าฉันอยากจะขอยืมบ้านพี่สักหน่อยได้ไหมอ่ะเอาไปเป็นเรือนหอของลูกชายฉันน่ะ
เดี๋ยวนะครับ เรือนหอ จะยืมกันแบบนี้ได้ยังไงครับ ถ้าจะแต่งงานทำไมไม่ไปแต่งที่โรงแรมครับผม
จะไปโรงแรมทำไมฮะ มันแพงมากเลยไม่รู้เรื่องไงฮะ ฉันก็แค่ขอยืมบ้านมาเป็นเรือนหอเพื่อเสริมบารมีของลูกชายฉันเท่านั้นแหละ ฉันไม่ได้ไปเอาเงินแกสักหน่อยแกเดือดร้อนเลยนักหนาฮะ
งั้นต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ให้ยืม
พี่แป๊ะ ตอนเนี้ยบ้านมันก็เป็นของพี่แล้วนะพี่พูดให้ฉันหน่อยสิ
ลุงแป๊ะ บ้านหลังนี้ผมก็ยกให้กับคุณลุงแล้ว ถ้าลุงอยากให้ป้าคนนี้ยืมเป็นเรือนหอ ผมเคารพการตัดสินใจของลุงครับ
เห็นไหมพี่เนี่ยมันพูดถึงขนาดนี้แล้วอ่ะพี่ก็ให้ฉันยืมเถอะนะ ขนุนนะมันเป็นหลานคนเดียวของพี่นะพี่เองอ่ะก็เลี้ยงมันตั้งแต่เล็กจนโตมันเนี่ยมันจะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วอ่ะพี่ไม่อยากเห็นหลานมีความสุขเหรอ นะนะนะ
ก็ได้ แต่อย่าทำบ้านรกเด็ดขาดเลยนะ
นี่สิ ถึงว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน หลังจากเสร็จงานแต่งแล้วอ่ะฉันจะทำความสะอาดบ้านให้ใหม่เอี่ยมเลยพี่ <laughs> ฉันไปก่อนนะ
เป็นไงบ้างครับลุงแป๊ะ ชอบโครงการนี้ไหม
สวยดีนะ เออว่าแต่ ข้าวมื้อเย็นเนี่ยลุงว่าไม่ต้องออกไปกินข้างนอกหรอก เรากินกันในบ้านนี่แหละเดี๋ยวลุงทำอาหารมื้อพิเศษให้
ลุงแป๊ะครับแต่ของในตู้เย็นยังไม่มีเลยนะเดี๋ยวผมไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตให้
เออเมื่อกี้อ่ะตอนนั่งรถมาเนี่ยลุงเห็นมันมีตลาดสดอยู่ข้างทางผักคงสดน่าดูงั้นเดี๋ยวลุงไปซื้อก่อนนะ
ไปซื้อ
เออนะแป๊บเดียว
ลุงแป๊ะครับ ลุง
อ่า
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับแม่
อร่อยสิ เนี่ยเวนถั่วอะไรวะเนี่ยทำไมมันอร่อยขนาดเนี้ย
ผมไม่เคยกินนี้เลยอ่ะ
ได้
เตรียมมั้งมึง ขามันเล็กไปหน่อยเว้ย
นี่พวกคุณ เป็นใครกันครับ
อ๋อ มากินข้าวงานแต่งเหรอเนี่ย ข้างหลังนู่นห้องนู้นเลย
เอ้าอติมาแล้วเหรอ
ป้า ผมให้ป้ายืมบ้าน แต่ทำไมป้าถึงทำบ้านผมเละแบบนี้ครับ
ใจเย็นๆก่อนสิอติ อย่าเพิ่งอารมณ์เสียสิมามาดื่มอะไรหวานๆก่อนนะจ๊ะ
ป้า แอบแกะรังนกผมเหรอครับ
แค่รังนกขวดเล็กกระจี๊ดเดียวเนี่ยนะทำเป็นเสียงแข็งไปได้
แต่พวกคุณ
ก็เมื่อคืนน่ะฉันดื่มหนักไปหน่อยอ่ะพอตื่นมาฉันก็อยากได้อะไรหวานๆฉันก็เลยเปิดขวดนี้กินอ่ะ แหม กินนิดเดียวมันจะได้หายเมาอ่ะแค่อย่างงกหน่อยนะ
ดื่มรังนก ให้หายเมาเนี่ยนะครับ ป้ารู้ไหม ว่ารังนก ราคามันแพงแค่ไหน
ขวดแค่นี้เนี่ยนะราคามันจะแพงแค่ไหนกันเชียวฮะ
ดอกกุหลาบในแจกันหายไปไหนครับ
อ๋อ เด็กมันชอบฉันก็เลย เอาให้มันออกไปเล่นกันข้างนอกจะได้ไม่ต้องหนวกหู มา แค่ดอกกุหลาบแค่นี้นะเดี๋ยวซื้อให้ใหม่2 ต้นเลย
สองต้นกันเหรอครับ รู้ไหมครับ ว่าดอกนั้นมันคือดอกอะไร มันคือดอกกุหลาบจูเลียนเลยนะ
จูเลียตอะไร
จูเลียต
ก็ดอกกุหลาบเหมือนกันแหละทำไมมันจะแพงอะไรขนาดไหนกันเชียวฮะ
เมียติพอได้แล้วนี่ก็ญาติกันทั้งนั้นน่ะ ถ้าแกไม่พอใจอะนะ งั้นเอาอย่างนี้ค่าดอกกุหลาบค่ารังนกเนี่ยเดี๋ยวฉันจะจ่ายคืนเงินให้แก500 บาทพอใจยัง
500งั้นเหรอครับ
เออ นัปเปิลครับผมว่า500เนี่ยยังน้อยไปนะครับนัปเปิล ลูกนัปเปิลที่ทำแจกันแตกไปผมว่าน่าจะแพงกว่านี้นะครับ
เดี๋ยวนะ แจกัน แจกันอะไร
ได้พี่ไอ้น่ะเศษแจกันนะพี่ตรงนั้นอะ โน่นโน่นโน่นถังขยะพี่
ป้ารู้ไหม ว่าแจกันมันแพงมากแค่ไหน
โอ้ยเอางี้เดี๋ยวฉันเพิ่มให้อีก500 บาทเป็น1,000 บาทพอใจหรือยัง
ไม่พอใจครับ ผมจะไม่ให้ยืมบ้านหลังนี้อีกแล้ว ทุกคน ออกจากบ้านหลังนี้ไปเดี๋ยวนี้
บ้านแกอะไรกันตอนนี้มันเป็นบ้านของพี่แป๊ะ พี่แป๊ะเขาไม่เห็นจะว่าอะไรเลยอะ แกเองอะก็ไม่มีสิทธิ์มาพูดหรอกนะ และฉันจะคอยดูว่าจะมีใครหน้าไหนที่กล้ามาไล่พวกเรากลับ
บ้านหลังนี้ มันยังไม่ใช่เป็นชื่อของลุงแป๊ะครับ แต่มันเป็นชื่อของผม ผมมีสิทธิ์ ที่จะไม่ให้ยืมบ้านหลังนี้
วันนี้เป็นวันแต่งงานเป็นวันมงคลของลูกชายฉัน ใครหน้าไหนก็มาไล่พวกเราออกไปจากที่นี่ไม่ได้
นี่กล้าขึ้นเสียงใส่ผมได้ยังไงครับ ผมเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะ
พี่แป๊ะนี่ไม่น่าตาบอดเลยนะ ไปอุปการะไอ้คนแบบนี้มา
จริงครับแม่โอ้ยผมนึกว่าไม่ได้มาตอบแทนบุญคุณอะมาหาเรื่องก็ชัดๆอะแม่
คิดดูนะถ้าไม่ได้พี่แป๊ะอุปการะมานะมันจะมีวันนี้ได้เหรอวะ
นี่พวกคุณหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ
จ้าพวกคนเก่งคิดว่าตัวเองเก่งมากนี่ไงฮะถึงได้มาทำตัวเก่งกลางขนาดเนี้ย ชีวิตตัวเองอะนะก็เป็นเด็กกำพร้าที่พ่อแม่เขาไม่เอา ก็คอยแต่จะหาผู้อุปการะ อ่อน อ๋อหน่อยกำหมัดทำไมโมโหเหรอกำหมัดทำไมจ๊ะจะตีฉันเหรอ ตีสิตีสิอ่ะฉันยื่นหน้าให้ตีตีสิตีสิ
นี่ป้า บ้าไปแล้วหรือยังไง
เสียงดังอะไรกันอ่ะ
อ๋อ ลูกชายแม่มาสักทีก็ไอเนี่ยสิมันจะไล่พวกเราออกจากบ้านหมดแล้วลูก
อ๋อ นายใช่ไหม ที่ลุงฉันไปอุปการะมาตอนนั้นน่ะ นี่ ถ้าลุงฉันไม่ช่วยนายวันนั้นน่ะนายคงไม่มีวันนี้หรอก จำใส่กระโหลกไว้เลยนะ ว่าบ้านหลังนี้เป็นหนี้บุญคุณ ที่นายต้องคืนให้ลุงฉัน
บ้านหลังนี้ ฉันซื้อเป็นของขวัญให้กับลุงแป๊ะ ไม่ได้ซื้อให้พวกคุณ
ลุงฉันมีหลานแค่คนเดียวเว้ย นั่นก็คือฉัน อีกหน่อยเนี่ยฉันก็ต้องมาดูแลลุงอยู่ดี ลุงตายไปเมื่อไหร่บ้านหลังนี้ก็จะกลายเป็นของฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้ นายไม่เกี่ยวสักหน่อย
ขนุนเนี่ยเขาเป็นหลานแท้ๆส่วนแกเนี่ยมันเป็นคนนอก เนี่ยนะพี่แป๊ะนะพี่แป๊ะ ไม่รู้คิดอะไรอยู่ มีเงินแทนที่จะเก็บเอาไว้ให้ญาติของตัวเอง ดันเอากลับไปให้คนนอกหน้าเงินแบบเนี้ย มันคุ้มตรงไหนวะ
ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าคนจิตใจดีแบบลุงแป๊ะ จะมีญาติเร็วๆแบบนี้
นี่แกมีสิทธิ์อะไรฮะมายุ่งเรื่องครอบครัวฉันเนี่ย แล้ววันนี้มันก็เป็นงานมงคลของลูกชายฉัน ฉันไม่อยากเสียเวลากับแกหรอกนะแกรีบออกไปซะ
ได้ งั้นคอยดูแล้วกัน คุณเลขาครับ บอกทนายมาหาผมหน่อย
โอ๊ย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  โอ๊ย เดี๋ยวมีเลขาเดี๋ยวมีทนายนี่แกคิดว่าแกเป็นใครฮะ
แม่ครับ คนที่มีปมด้อยในชีวิตแบบนี้ จะมีเลขาบ้างมีทนายบ้าง เพื่อเสริมโปรไฟล์ของตัวเองไงครับแม่ ถ้าพูดสั้นๆเนี่ย ก็คืออวดนั่นแหละครับ <laughs>
เป็นคนจนที่ถูกอุปการะมา มีเงินขึ้นมานิดหน่อยนี่ก็ตัวลอยขึ้นฟ้าเลยนะแม่นะ
เด็กกำพร้าไม่มีหัวนอนปลายตีนอย่างแกเนี่ยนะ คิดว่าตัวเองสูงส่งมาจากไหนวะทุย
อติ ดูนี่สิ ผักสดอะสวยมากเลยอะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
พี่แป๊ะ พี่แป๊ะกลับมาแล้วเหรอเนี่ยไอ้อติเนี่ยมันกำลังจะไล่พวกเราออกจากบ้าน
นี่ป้า กล้าใส่ร้ายผมแบบนี้ได้ยังไงครับ
ใช่ครับลุงแป๊ะ ตั้งแต่มันเข้ามาในบ้านเนี่ยมันก็โหวกเวกโวยวายใส่พวกเรานะครับแถมยังไล่พวกเราอีกนะ วันนี้เป็นวันมงคลของผมนะครับลุงแป๊ะ มาหาเรื่องพวกผมเนี่ย ก็เหมือนมาหาเรื่องลุงแป๊ะเลยนะครับ
ใช่ไอ้คนเนรคุณแบบเนี้ยพี่แป๊ะไม่ต้องไปเสียดายมันหรอก ถ้าวันนั้นน่ะมันไม่ได้พี่แป๊ะมันก็ไม่มีวันนี้หรอก
ลุงแปะครับ ลุงแปะให้ป้าคนนี้ยืมบ้าน แต่ดูสภาพบ้านสิครับ เละเทะไปหมด
นี่เปิ้ล เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าจะทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยแล้วนี่อะไรทำไมมันเละเทะแบบนี้อ่ะ
นี่พี่แป๊ะ วันงานแต่งอะนะมันก็ต้องสนุกสนานกันหน่อยสิแล้วนี่นะยิ่งช่วงที่จะกั้นประตูเงินประตูทองเนี่ยนะมันก็จะต้องเลอะเทอะหน่อยอะ บ้านอื่นอะสกปรกมากกว่านี้อีก
ใช่ครับ ตอนที่ผมไปงานแต่งบ้านเพื่อนอ่ะประตูบ้านเขาพังเลยนะครับเขายังไม่เห็นว่าอะไรเลยอ่ะ แต่ไม่เหมือนมันนะ อะไรอันนิดอะไรหน่อยก็คิดเงินไปหมดเลยอ่ะสงสัยว่ากลัวกลับไปจนอีกครั้งแล้วมั้งครับถึงได้มาคิดเงินกับผู้มีพระคุณแบบนี้อ่ะ
รู้ไหม ว่ารังนกมันราคาเท่าไหร่ ดอกกุหลาบราคาเท่าไหร่ทำไมถึงกล้าพูดจาพล่อยๆแบบนี้
เนี่ย ว่าอีกแล้ว ด่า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 ไม่หยุดเลยอ่ะ ฉันว่า มันต้องเป็นพวกหลอกลวงต้มตุ๋นแน่
ใช่อะแม่ ผมว่านะ น่าจะแบบทำทรงมาตอบแทนบุญคุณเงี้ย
เออเออ
แต่ว่าแบบ จริงๆแล้วอาจจะมาเอาเงินลุงแป๊ะเพิ่มอีกก็ได้นะแม่
เออ
เออ
ลุงแป๊ะครับเห็นไหมล่ะครับทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยนะครับ มันยังบอกอีกนะครับว่าจะเลี้ยงดูลุงตอนแก่อะ แต่ผมว่ามันไม่ใช่สายเลือดเดียวกันนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะว่ามันจะทำไปเพื่ออะไรอ่ะ
ใช่แล้วเงินที่พี่แป๊ะอะเคยอุปการะมันนะเอาไปให้หมา มันยังมีประโยชน์กว่าอีก
พอได้แล้ว อติเป็นคนยังไงอ่ะฉันรู้ดีที่สุด แล้วพวกแกเป็นคนยังไงฉันก็รู้ พวกแกเนี่ย หวังแต่เงินของฉัน ยุให้ฉันขายบ้าน พอฉันย้ายมาอยู่ในเมือง ก็ตามมาอีก ตามมาเพื่อจะยุให้ฉันขายบ้านให้ได้ใช่ไหมฮะ
ลุงแป๊ะ อย่าโมโหเลยนะครับ อย่าโกรธเลย มันจะเสียสุขภาพจิตเปล่าๆเสียสุขภาพจิต ให้กับคนพวกนี้ มันไม่คุ้มหรอกนะครับ
อติจะทำอะไรก็เชิญเลยนะ ไม่ต้องห่วงความรู้สึกลุง
สวัสดีค่ะ ท่านประธาน
ท่านประธานเหรอเนี่ยโอ๊ย ขนุนลูกกับพูดถูกต้องเลยล่ะ ถ้าคนมันอยากจะอวดอะนะ มันก็จ้างคนมาเรียกเป็นท่านประธานก็ได้เหรอเนี่ย
ขอโทษนะคะ คุณอติเทพเป็นประธานบริษัท KLK ค่ะ คุณอติเทพมีทรัพย์สินอยู่ที่ 150 ล้านบาท แบบนี้ถ้าจะไม่ให้เรียกท่านประธานเนี่ย จะให้เรียกว่าอะไรคะ
อะไรนะ มีเงินเกิน100 กว่าล้านเลยเหรอ แล้วเป็นประธานจริงเหรอเนี่ย
ไม่ต้องเสียเวลาอธิบายหรอกครับ เคลียร์ให้ชัดเจนไปเลย
คุณเปิ้ลคะ คุณเปิ้ลพาครอบครัวเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ทำลายทรัพย์สินไปหลายอย่างเลยนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยคือรังนกที่มีมูลค่า 150,000 บาท แจกัน 250,000 บาท และดอกกุหลาบจูเลียต 1,500,000 บาทค่ะ
นี่ แกจงใจแกล้งฉันหรือเปล่าฮะ ของแค่เนี้ยมันจะมีราคาแพงถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ
แม่ครับ ผมว่าเราแจ้งความดีกว่านะครับแม่
ไม่ต้องค่ะ คือพอดีพวกเราแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ทรัพย์สินที่เสียหายหลายอย่างเนี่ยเรามีบิลให้ด้วยนะคะ
แม่ครับเราทำไงดีอ่ะเราไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้นนะครับแม่
ทุกคนคะทุกคนดูไว้นะคะเนี่ยอีพวกคนรวยอ่ะมันมาแกล้งคนจน ดูสิพวกมันอ่ะมันมารังแกคนแก่อย่างฉันนะคะ ฉันทำผิดอะไรกันเนี่ย
ใช่ครับ ดูสิครับ ทุกคนดูไว้นะครับรังแกคนจนแบบนี้ไม่ถูกนะครับ
พี่เปิ้ล ฉันลืมไปอ่ะ ฉันต้องรีบกลับบ้าน ฉันต้องรีบกลับบ้าน หลานฉันหิวนมแย่แล้วมั้งเนี่ย โอ้ยตายแล้วเป็นห่วงหลานมากเลย หลานกู
วายแม่เดี๋ยวผมต้องไปแล้วครับผมนัดเพื่อนไว้ครับเดี๋ยวมันจะไปช้านะพี่หนูเนาะ
เอา
วินวิน
บ๊ายบายครับ
วิน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อนสิกลับมาก่อน
คุณเปิ้ลคะ ทำลายชื่อเสียงของคนอื่นแบบนี้เนี่ยมีโทษนะคะ ต้องได้รับโทษค่ะ
นี่ พวกแกขู่ฉันเหรอฮะแล้วคิดว่าฉันกลัวหรือไงฮะไหนหลักฐานเนี่ยเอาออกมาโชว์หน่อยสินะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้บอกเรื่องนี้ ผมได้ติดกล้องวงจรปิด ทั่วทั้งบ้าน การกระทำของพวกคุณ ผมเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว พวกคุณสองคนไม่รอดแน่
อ๋อ ไม่หรอก
แม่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 ครับ พี่อติครับ คือพี่อติมีทรัพย์สินตั้ง100 กว่าล้านน่ะ อย่ามารังแกคนจนแบบพวกเราเลยนะครับพี่อติ ลุงแป๊ะครับ ผมเป็นหลานลุงแป๊ะนะลุงแป๊ะช่วยผมหน่อยนะครับนะลุงแป๊ะนะครับ
บ้านหลังนี้เป็นของอาติ แกถามอาติเอง
เออเออ พี่แป๊ะคะพี่แป๊ะช่วยพวกเราด้วยนะคะนะพี่แป๊ะช่วยบอกอาติอย่าเอาเรื่องเราเลยนะคะพี่แป๊ะนะ
เสียใจด้วยนะ พี่ช่วยอะไรไม่ได้
ลุงแป๊ะ
อติลูก
ไม่ต้องมาคุยกับผมครับ ไปคุยกับทนายของผมนู่น
เมียติครับแต่ ผมก็เป็นหลานแค่คนเดียวของลุงแป๊ะนะครับลุงแป๊ะก็คงไม่อยากเห็นผมมีหนี้สินติดตัวมั้งครับแล้วอีกหน่อยใครจะดูลุงแป๊ะล่ะครับใช่ไหมครับพี่
ฉันเลี้ยงดูเอง ส่วนพวกแกอะ เตรียมตัวรับกรรมซะ